อาหารให้เป็ดนำแหน่ แล้วก็เฮ็ดอาหารปั้นก้อนเนาะครับเนาะ ลดต้นทุน พอได้ให้พี่น้องลดต้นทุนไปนำกันครับผม เป็นอาหารลดต้นทุน เทิงปลาเทิงเป็ด อยู่นำกันได้ ไก่ก็กินได้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารปั้นก้อนครับผม สูตรลดต้นทุนเนาะครับเนาะ สูตรของบ่าวนองเองครับผม หนึ่งก็สิมีรำครับ มีรำ แล้วก็เฮาเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว นี่เบิ่ง เบิ่ง นี่กับน้องมะนาว น้องมะนาวเพิ่นก็มาซอยพ่อนะครับเนาะ เบิ่ง เบิ่ง พ่อสิเบิ่ง ตัวนี้ก็สิมีส่วนผสมเพิ่นก็จะเป็นผักใบไชยากับแหนแดงนะครับเด้อ แหนแดง แล้วก็จะมีใบไชยา ใบไชยา มีแหนแดง แล้วก็จะมีต้นกล้วยนะครับเนาะ เฮาก็สิสับต้นกล้วย แล้วก็เอามาผสมกันไว้ในนี้แหน่แล้ว แหนแดงก็หลาย ลงไปเบิดเลย นี่ นี่แหนแดง กับ นี่หลายปะ แหนแดงก็สิมีต้นกล้วยเด้อครับเด้อ ส่วนผสมของเพิ่น เพราะว่าแหนแดงเฮานี่ปลูกเอง แล้วก็มีแหนแดงหลายแล้ว ก็เลยสิเอาแหนแดงใส่หลายๆ นะครับเนาะ แล้วก็คือขาดบ่ได้นะครับ นั่นก็จะเป็น นี่มาเบิ่ง เป็นอาหารปลานะครับเนาะ เป็นอาหารปลาดุก เฮาต้องเอาใส่น้ำไว้เด้อครับเด้อ เพื่อให้เพิ่นเปื่อย ใส่อยู่ประมาณจักครึ่งกิโลนะครับ ใส่กัน ใส่ก็จั่งจะคลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเนาะ ตรงนี้ก็คือเฮาจั่งจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จั่งจะมีกากน้ำตาลใส่สุดท้าย นี่ครับผม ส่วนผสมเพิ่นเนาะ ตัวนี้ก็คือจะมี
คนกันเลย
แหนแดง รำ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เพราะว่าถ้ามีปลาป่นนะครับเด้อ ปลาแห้งเฮาน่ะ ปลาแห้งตากแห้งครับ แล้วก็เฮาเอามาบดให้ละเอียดจักหน่อย เฮาก็จะเอามาแทนอาหาร เอามาแทนอาหารปลาดุกได้ นี่ครับผม เฮาก็จะเอามาผสมกันก็สิได้หลาย คลุกเคล้าไปเลย นี่ ตรงนี้ก็คือเทิงเป็ดก็กินได้เด้อครับเด้อ นี่เป็ด แต่ว่าเป็ดนี่เฮาก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มต้นกล้วยเข้าไปอีก สับต้นกล้วยใส่อีกนะครับเนาะ ก็จะให้เป็ดกินได้ แต่ว่านี่เดี๋ยวบ่าวนองสิแยกออก เพราะว่าเฮาสิได้ใส่กากน้ำตาลนะครับเนาะ เฮาจะแยกออกไว้ให้เป็ดนำ เพราะว่าเป็ดเฮานี่คือเฮาสิบ่ได้ใส่กากน้ำตาล นี่ น้องมะนาว น้องมะนาวสิมาซอยพ่อ นี่ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวจั่งจะเอา ตรงนี้ก็จะเอาออกไว้ให้เป็ดนำครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ให้เป็ดนำเนาะครับเนาะ อึ๊บ นี่ ออกไว้ก่อนประมาณหนึ่ง เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันกับมวลนี่ นี่ ประมาณนี้เอาไว้ให้เป็ดครับ ตัวนี้ก็คือเราจะเอามาให้ปลา เป็นส่วนผสมของอาหารปลาเรา เดี๋ยวก่อน เพิ่นอีกจักหน่อย ให้เข้ากันจักหน่อย นี่ โคเล่ใส่เลย สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็คือขาดบ่ได้ก็คือเป็นกากน้ำตาล กากน้ำตาลนี่ก็ผสมกันเรียบร้อยเด้อครับ ประมาณแก้วหนึ่ง แล้วก็ใส่ได้น้ำอยู่ประมาณ 4 ถึง 5 ลิตรได้ แต่ว่ากากน้ำตาลเฮาสิเข้มข้น เฮาก็ต้องเอามาย่อยใส่กับน้ำนะครับเนาะ ประมาณนี้ก่อนครับ เฮาก็สิมาขยี้ออกครับผม เพราะว่ากากน้ำตาลมันสิเป็นเหลว นี่ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เพราะว่าเฮาใส่กากน้ำตาลเพื่อเพิ่นจะเก็บไว้ได้โดนครับ แล้วก็จะปั้นก้อนจับก้อนกันได้ดีนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมีอย่างอื่นก็ทดแทนกันได้ เพราะว่าแต่ละอย่างนี่ของบ่าวนองนี่ สูตรบ่ได้ตายโตครับผม เพราะว่าสูตรของเฮานี่ก็คือเฮ็ดได้เบิดทุกสวนนะครับเนาะ เฮ็ดได้เบิดทุกแบบ ตัวนี้ก็คือเฮาจะถ้าเอาไปใส่คือเครื่องอัดเม็ดนั่นก็ได้ครับนี่ อัดออกเป็นเม็ดมาเลย เฮาก็ผสมกันจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเฮาจะลดต้นทุน คือเฮาบ่มีเครื่อง ว่าง่ายๆ เครื่องอัดเม็ดเนาะ เฮาก็ต้องเอามาเฮ็ดเป็นก้อน แล้วก็เอาไปตากแห้งไว้ อยู่ประมาณจัก ถ้าแดดดีๆ แหน่ก็ 3-4 แดดครับ ลองปั้นเบิ่ง ปั้นเบิ่งครับ นี่ครับ เฮาปั้นน้อยปั้นใหญ่ แล้วแต่เฮาสิปั้นเอา วับ พุ้นครับ พุ้น โยนลงไปเลย ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็แก่นดีอยู่ครับนี่ ถือว่าเฮาก็โอเคแล้ว หรือว่าอยากให้เพิ่นเข้มข้น เฮาก็เอาลงใส่อีกก็ได้ แต่ว่าเฮาก็ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันดีๆ ก่อน เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อยก็ได้ครับ เอาน้ำใส่ เพราะว่าเพิ่นก็ยังจะอันนี้แหน่จักหน่อย แข็งจักหน่อย นี่ให้เพิ่นแหลวๆ แล้วเฮาก็จั่งจะปั้นได้ง่ายเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย สูตรนี้บ่ตายโตครับ สูตรนี้ก็เฮ็ดอยู่ไสก็ได้ เพราะว่าบางเทื่อก็ เพราะว่าเคยเฮ็ดให้คลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับ เพราะว่าสูตรของเฮานี่บ่ได้ตายโตเนาะ นี่ครับผม เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเป็นอาหารปั้นก้อนลดต้นทุน แล้วก็มาทดลองปั้นเบิ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ เพราะว่าสิผสมหลายๆ อย่างใส่ ซึ่งบางเทื่อเฮาก็มองข้ามไปอยู่ในสวน คือบ่าวนองเว้านะครับ มันมีส่วนผสมอยู่ในสวนเฮานั่นแหละ เพียงแต่เฮาบ่ฮู้ แล้วก็บ่ได้เฮ็ด บ่ฮู้เฮ็ดเองนะครับเนาะ นี่ครับ ได้แล้ว อาหารปั้นก้อน โยนลงไปเลย นี่ก็ปลาเฮากินได้เลย แต่ว่าต้องอยากให้ ก็คือกินได้ก็เป็น ถ้าเป็นพวกปลาข่อนะ ปลากินน้ำเลิกนี่ก็เป็นปลากดเหลือง ปลากดเหลืองนี่ก็คือโยนลงไปเลย โยนลงไปในน้ำนี่ เพิ่นก็กินอยู่ใต้น้ำได้ นี่ครับ เฮาก็จะปั้น ปั้นเป็นก้อนไว้ก่อน เวลานั้นเฮาก็จะเอาไปโยนลงให้ปลากิน นี่ก็คืออาหารปั้นก้อนเฮามันจะแห้ง แห้งแล้วก็ลอย ลอยปลาเฮาก็สามารถตอดกินได้ นี่ก็ได้อยู่ประมาณ บ่อหนึ่งนี่ก็ถ้าเลี้ยงอยู่ประมาณจัก 500 ตัวนี่ก็สามก้อนนะครับเด้อ โยนลงไปสามก้อนเลย น้องมะนาวเพิ่นอยากมาเบิ่งพ่อเฮ็ด นี่ ให้อ้ายปาล์มเอาไปแล้ว ตัวนี้ก็อ้ายเพิ่น นี่ครับ เฮาก็ปั้นจั่งซี้แหละครับ แต่ว่าต้องให้แห้งก่อนเนาะ แห้งแล้วเฮาก็จั่งจะเอาไปโยนลงให้ปลาเฮากินได้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจั่งปั้นไปเรื่อยๆ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายคลิปแล้วล่ะเนาะ แต่ว่านี่ก็เลย ก็คือว่าฝนก็เริ่มสิเซาแล้ว เฮาก็ต้องตากไว้นำ ก็เลยกลายเป็นเวลาเฮาบ่อยู่ เฮาตากใส่กับแดดๆ ไปเลย เพิ่นก็แห้ง ประมาณจักตากจัก 3-4 มื้อนะครับ ก็ลองเบิ่ง เฮาต้องเอาเข้าฮ่มไว้นำเด้อครับเด้อ เข้าฮ่มเผื่อไว้ เพราะว่าน้ำหมอกตกเนาะ น้ำหมอกลงจั่งซี้ เพราะว่าน้ำหมอกก็แฮงแหน่จักหน่อย เวลาเฮาตากไว้ยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเฮาก็มาเก็บเข้าฮ่มไว้ เฮาก็เอาอยู่ถ้าแดดๆ นี่ก็จักประมาณจัก 3-4 แดดนี่ก็แห้งแล้ว แห้งแล้วก็ลองทดสอบโยนลงเบิ่ง โยนลงให้ปลาเฮากิน เพราะว่าถ้าพื้นที่บางหม่องก็เฮาต้องฝึกให้เพิ่นกินก่อนนะครับเนาะ บางเทื่อโยนลงไปแล้วเพิ่นคือบ่กิน นี่แหละครับผม เพราะว่าปลาเฮาบ่เคยกิน เพราะของบ่าวนองนี่ก็ยังบ่ทันให้เพิ่นกินเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าปลานี่ก็เพิ่งจะเลี้ยงได้อยู่ประมาณเดือนกว่าๆ เนาะ เดือนกว่าๆ ทั้งเบิดเลย เอามาปล่อยพร้อมกัน ถ้าเบิ่งพร้อมกันตอนมันแห้งแล้ว บ่าวนองจะเอามาทดลองให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ว่าปลาเฮาบ่เคยฝึกให้กินนี่สิกินบ่ นี่ครับ นี่ อาหารนี่ ปกติแล้วถ้าเฮาเอาแต่รำไปให้เพิ่นกินนี่ เพิ่นก็กินอยู่ครับ รำเนาะ เพราะว่ารำนี่ก็คือโรยลงไปเลย โรยลงไปนี่ก็ บางเทื่อนี่ก็ปลาเฮาก็บ่ทันได้กินจ้อย รำละลายไปแล้ว ถ้าตรงนี้ก็คือเฮาปั้นก้อนมันแห้งแล้ว เพราะว่าจั่งใดก็รำนี่ถืกน้ำ จั่งใดเพิ่นก็ซึมเข้าไป แล้วก็สามารถย่อยสลายเปื่อยนะครับเนาะ บางเทื่อนี่ก็เอาไปโยนลงไปแล้ว เพิ่นลอย ถ้าลอยแล้ว ปลาเฮากินนะครับเนาะ ปลาเฮากินนี่ ก็คือก็จะเบิดไปเลย ถ้าบางหม่องบางพื้นที่ปลาบ่เคยกิน แล้วก็เอาไปโยนลงไปเลย บาดนี้เพิ่นก็จะลอยอยู่ประมาณโดนเติบอยู่ เพราะว่าปลาบ่มาตอดเลยนะครับเนาะ ปลาคือเว้าง่ายๆ ปลาบ่มากินเลย บ่โดนบาด เพราะว่าเพิ่นก็จะอมน้ำ แล้วก็น้ำก็สิซึมซับเข้าไป ก้อนเพิ่นนี่ก็จะจมลงใต้น้ำ แล้วก็เอาไปให้ปลาอยู่ใต้น้ำกินได้ครับผม บ่เสียประโยชน์ แล้วก็บ่เสียเปล่าเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าพี่น้องหลายคนเฮ็ดแล้วก็เจอปัญหา อาหารปั้นก้อนเฮาโยนลงไปแล้ว บ่กี่นาทีจมจั่งซี้นะครับ เพราะว่าน้ำนี่ก็คือซึมซับเข้าไปในอาหารปั้นก้อนของเฮาเนาะ จั่งใดนี่ปั้นก้อนของเฮานี่ต้องถืกน้ำ แล้วก็ต้องละลายนี่ครับนี่ แต่ว่าเฮาต้อง ถ้ามีปลาหลายๆ นี่ บ่ทันละลายโยนลงไปนี่ก็ไล่กินแล้ว ไล่กินแล้วก็เลยกลายเป็นอาหารปั้นก้อนเฮาบ่จมง่าย บ่จมง่ายย้อนหยังที่ปลาหลาย ปลาหลายโยนลงไปเลย ปลาก็ไล่กันกิน แล้วก็กลายเป็นเบิดคราวเดียว อาหารปั้นก้อนนี่บ่ทันได้ละลาย บ่ทันได้จมน้ำอยู่นะครับเนาะ บ่ทันได้จมน้ำอยู่ มันก็เลยกลายเป็นว่าปลาไล่กิน ปกติแล้วถ้าปลาบางพื้นที่ หรือว่าบางหนองบ่มีปลาเลย จั่งซี้โยนลงไปปลาก็บ่กินนะครับพี่น้อง ตรงนี้คือกัน เพราะว่าถ้าเป็นหนองใหญ่ๆ จั่งซี้ ถ้าเฮาบ่ฝึกให้เพิ่น เพิ่นก็บ่สามารถสิมากินให้เฮาได้ โยนไปก็โยนว่างเปล่าซื่อๆ ถ้าปลาหลายๆ โยนลงไปนี่แป๊บเดียว มากินมุ่นเบิดนะครับ บ่เหลือเลย นี่แหละครับพี่น้องครับ เฮาก็ปั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เพราะว่านี่ก็คือปั้นอยู่ประมาณนี้ นี่ครับผม เพราะว่าเป็นหยังที่ว่าบ่าวนองคือต้องปั้นให้กลมนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาปั้นให้กลมแล้วมันก็จะได้ง่ายกว่านะครับเนาะ ปั้นอาหารจั่งซี้ ก็คือเข้ามือเฮาเลยง่าย เพราะว่า หลายคนก็ว่าคือบ่ปั้นแบบคือข้าวจี่ ข้าวจี่ก็ได้ครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะปั้นยากนะครับนะ ยากเด้เนี่ย ก็จะบ่ค่อยอยู่ แต่ว่าก็ได้คือกันนะครับ เฮ็ดเป็นข้าวจี่ก็เอาไปตากแห้งได้อยู่ แต่ว่าก็มันก็เป็นทรงบ่สวยอีกแบบหนึ่งเนาะ ตัวนี้ก็คือเฮาก็เลยเฮาปั้นเป็นปั้นก้อนเลย กลมๆ จั่งซี้ครับนี่ ปั้นกลมๆ จั่งซี้มันก็สิง่ายกว่า เวลาเฮาก็โยนให้ปลาเฮากิน บ่อหนึ่งนี่ก็ได้อยู่ประมาณสามสี่ก้อนจั่งซี้ก็ได้แล้วครับผม เพราะว่าเฮาก็เอามาแทนอาหารลดต้นทุนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นอาหารลดต้นทุน คือตรงนี้ก็ปั้นแล้วจั่งซี้ โยนลงไปให้ปลากินได้เลยได้บ่ ก็ได้คือกันครับ นี่ครับผม ก็คือเฮาปั้นแล้วโยนให้ปลากินเลยได้บ่ นี่เบิ่งสิโยนให้เบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าถ้าอาหารปั้นก้อน ถ้าเพิ่นบ่แห้ง เพิ่นบ่แห้งนี่ปลาเฮาก็กินได้ แต่ว่าเฮาโยนลงไปแล้วเพิ่นก็จะบ่แห้ง บ่ทันได้จับโตกันปานใดนะครับเนาะ ถ้าแห้งแล้วเพิ่นก็จะเป็นก้อนนะครับ บ่าวนองจะโยนลงไปให้เบิ่งนี่ ปลาเพิ่นถ่ากินจะรอจะแลอยู่ นี่ครับ เฮาโยนลงไปเลย นี่โยนลงไป นั่นครับ นี่ก็คือเพิ่นจะบ่ลอยขึ้นมา แต่ว่าปลาเฮาอยู่ใต้น้ำได้กิน นี่ครับ เพิ่นก็จะวน พากันวนกินอยู่หั่นล่ะใต้น้ำเลย เพราะว่าอาหารปั้นก้อนนี่คือถ้าบ่แห้งนี่ก็คือเพิ่นจะจม จมลงไปอยู่ใต้น้ำนะครับเนาะ นี่แหละครับผม ปลาเฮาก็จะพากันวนกินอยู่ใต้น้ำ เป็นปลาที่กินน้ำลึกนี่ เป็นพวกปลาสวาย หรือว่าเป็นปลาเทโพ หรือว่าเป็นปลากดเหลือง ปลาข่อ เพิ่นก็จะกินอยู่ใต้น้ำ จะบ่ค่อยขึ้นมากินนะครับเนาะ นี่ก็คือกลายเป็นข้อดีอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเฮาก็จะบ่ได้เห็นอาหารปั้นก้อนลอยขึ้นมาให้ปลาเฮาไล่ตอด เพราะว่าอาหารปั้นก้อนบ่แห้ง ถ้าแห้งแล้วเฮาลองเอามาโยนเบิ่งครับ อยู่ประมาณจัก 3-4 มื้อ เฮาจั่งเอามาโยนให้ปลากินเบิ่ง ถ้าอาหารปั้นก้อนโยนลงไปแล้ว เพราะว่าเพิ่นแห้งแล้วก็จับโตกัน เพิ่นจะลอยขึ้นมานะครับเนาะ ถ้าลอยขึ้นมาแล้ว ประมาณจัก 10 หรือว่า 15 นาที ถ้าปลาบ่กินจั่งซี้นะครับเนาะ ถ้าปลาเฮาบางหม่องบางพื้นที่บ่อใหญ่ บ่อใหญ่นี่ก็ปลาก็ซั่วสิมากิน เฮาก็ต้องฝึกให้ปลากินนำ นี่คือของบ่าวนองนี่บ่ต้องฝึกยากเลยครับนี่ ว่าแต่ได้กินอาหารปลานี่เพิ่นก็มา เพราะว่าเพิ่นเคยได้กินอาหารปลา แล้วก็เป็นบ่อที่บ่ใหญ่ แล้วก็บ่กว้าง แล้วก็บ่เลิกเนาะครับเนาะ ปลาเฮาก็ว่าแต่ได้ยินเสียงคนเฮานี่ก็มาแล้ว นี่ครับผม นี่ครับผม ก็คือเพิ่นได้ยินเสียงเฮา เพิ่นก็มาแล้วนะครับเนาะ ก็จะมากินอาหาร เดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาตาก ต้องตากอีกเทื่อนึงครับผม จะหาหม่องที่ตากอาหารก่อนครับ นี่ ก็มาตากฝั่งพี้ละ หรือสิตากฝั่งนี้เลยก็ได้ แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะแนมบ่เห็นจักหน่อย เพราะว่าเราต้องเอามาให้หม่องใดที่มีแดดๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวจะเอามาไว้มุมพี้เลย มีตะปูห้อยบ่อยู่แถวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาตุ๊กตาออกก่อน เราจะเอามาห้อยอาหารปั้นก้อนตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวตากแห้งไว้เนาะ เดี๋ยวเอาเพิ่นมาไว้นี่ก่อน นี่ ตรงนี้คือเฮาก็สิเอาไปตากแดดอีกเทื่อนึงนะครับผม ตรงนี้สิบ่แดดนะครับเนาะ นี่เอามาวางไว้เลยครับ เฮาก็สิมาวางไว้แบบนี้แหละครับผม เพื่อให้ผึ่งไว้ เว้าง่ายๆก็คือใส่ผึ่งแดดไว้ให้เพิ่นได้แห้งๆ แล้วก็ปลาเฮาก็สิได้กินดี นี่ วางไว้เลยครับ ประมาณจัก ถ้าแดดดีๆนี่ก็อยู่ช่วงนี้ก็สิ 3-4 มื้อก็สามารถเอาไปให้ปลากินได้แล้วครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็คือบ่าวนองเว้าหั่นล่ะ เป็นสูตรที่ไผก็เฮ็ดได้ บ่ตายโต คืออยู่ในสวนเฮามีพวกผักหลายๆ เอาใส่ได้หลายเลย มันก็แล้วแต่ที่เฮาอยากใส่หลาย ตรงนี้ก็เหลือไว้ เอาไปไว้ให้เป็ดนำครับ เป็ดเฮาก็กินได้ เป็ดไก่กินได้เบิด ตากแห้งไว้เลย ตากแห้งไว้ประมาณนี้แหละครับผม เฮ็ดประจำครับ เบิดแล้วก็เฮ็ด นี่แหละของบ่าวนองก็สิเฮ็ดอยู่นี่แหละ ถ้าหน้าฝนนี่ก็จะเฮ็ดยากแหน่ ถ้าเฮาตากแห้งแล้วก็เก็บใส่กระสอบไว้ ใช้ได้เป็นเดือน แต่ว่าเฮาต้องตากแดดดีๆเด้อครับเด้อ ให้แห้งๆดีๆ แล้วเฮาก็เอาไปใส่กระสอบไว้ แล้วก็แทนอาหารตามท้องตลาดได้เลย เดี๋ยวถ้าตอนเพิ่นแห้งนะครับ เดี๋ยวจึงจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าเฮาเลี้ยงปลาแล้ว ถ้าบ่มีอาหารลดต้นทุนนี่ก็คือ เฮาสิบ่มีกำไรนะครับเนาะ ถ้าเฮามีอาหารลดต้นทุนจั่งซี้ก็ เพราะว่าบ่าวนองก็เฮ็ดอยู่นี่ประจำนะครับ เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดตลอด ก็สิเอาใส่ไว้ประมาณนี้ครับ ตากแห้งตากแดดไว้เลย นี่ บางเทื่อก็อาจจะเป็นนำลำก็ได้เด้อครับเด้อ ลำอ่อนเกินไป แต่ว่าของบ่าวนองนี่เอาลำตามโรงสีนะครับเนาะ ตามโรงสีเฮานี่เพิ่นก็จะมีพวกแกบนำแหน่ ถ้าเป็นลำที่เพิ่นแข็งเกินไป ก็อาจจะ โยนลงไปเพิ่นหนักแฮงนะครับเนาะ หนักแฮงก็แห้งแล้วก็ยังจมคือเก่าอยู่ ก็อาจจะมีส่วนครับ แต่ว่าตรงนี้ของบ่าวน้องนี่ก็คือใช้อยู่ตามโรงสีเฮา นี่เพิ่นก็สิเป็นรำแบบหยาบแหน่ มีแกบแหน่นะครับเนาะ ถ้าเป็นรำตามเขาเจ้าขายตามร้านน่ะ เพิ่นละเอียดแฮงครับ ก็อาจสิมีส่วน เพราะว่าหลายคนเจอปัญหาที่ว่าเฮ็ดแล้ว อาหารแห้งแล้วโยนลงไปยังจมอยู่ นี่แหละครับ คือปัญหาของเพิ่นก็คือสิเป็นรำละเอียดแฮงเกินไป รำตามร้านค้าที่เพิ่นขายทั่วไปนะครับเนาะ ถ้าเป็นรำตามพื้นบ้านของเฮานี่ สิมีแกบหลาย แล้วก็กลายเป็นโยนลงไปนี่ก็บ่จม เพราะว่าแกบก็ซ่อยได้คือกันครับ นี่ครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ เฮาก็สิตากแดดไว้เรียบร้อย ตากแดดไว้ ผึ่งแดดไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งจะเอาไปใส่อยู่แดดๆ อยู่ครับนี่ ตรงนี้ก็คือสิหาหม่องให้แดดๆ อีกเทื่อนึง คือสิไปอยู่แถวต้นไม้พู้นล่ะครับ ให้หม่องแห้งๆ เนาะ แดดๆ เพราะตรงนี้เวลาเฮากะว่าแห้งแล้ว เฮาเอามาผึ่งไว้จั่งซี้ได้เลยครับ เพราะว่าตรงนี้ก็คือเพิ่น มันบ่แดด เฮาต้องหาที่แดดๆ เดี๋ยวจะเอาไปให้เป็ดกินเบิ่งครับบัด เดี๋ยวให้บ่าวน้องล้างมือก่อน นี่ครับ ปั้นแล้วเนาะ ปั้นใหม่ๆ จั่งซี้ มาลองเบิ่งว่าปลาดุกเฮานี่เพิ่นสิกินรำบ่ นี่ครับ กินอาหารเฮานี่ แต่ว่าโยนลงไปแล้ว อาหารเฮาบ่ทันแห้งนะครับเด้อ เพิ่นสิจมลงไปเลย นี่ครับ พู้นครับพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งครับ มาเบิ่งใกล้ๆ มื้อนี้ให้น้องปาล์มถ่ายให้พ่อ นี่ครับ เบิ่งนี่ คือเฮาเอาลงไปแล้วนี่ ปลาเฮาถ้าอยู่ในวงแคบ หรือว่าอยู่ประมาณอยู่ในกระชังนี่ เพิ่นกะฮู้ได้เลยครับ นี่โยนลงไป เบิ่งนี่ แต่ว่าเพิ่นสิจม เพิ่นก็จะพากันลงไปกินอยู่ใต้น้ำนี่ครับ อยู่พื้นตารางนะครับเนาะ ข้างๆ เฮานี่ก็ เวลาเฮาล้างตัวนี้ปลาเฮาก็สิมากิน เบิ่งนี่ครับ ข้างๆ นี่ก็ปลาก็สิมากินนะครับเด้อ เพราะว่าเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลนะครับ โยนลงไปเลย เดี๋ยวจะเอาไปทดลองให้เป็ดกินเบิ่งครับว่าอาหารเฮาเป็ดจะกินบ่ ปลาคำเฮา นี่ครับผม คือเฮาได้ให้อาหารปลาแล้ว เพราะว่าตรงนี้คือให้เป็ดนี่เฮาบ่ต้องสมอาหาร หัวอาหารปลาก็ได้นะครับเนาะ เฮาก็เอามาแค่รำ แล้วก็ส่วนผสมใบกล้วย ต้นกล้วย แล้วก็จะเป็นแหนแดง แล้วก็จะใบชะยา แล้วก็จะมีใบม่อนนะครับเนาะ นี่ครับ มาแล้ว ปิ๊ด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  นี่ครับ เฮาก็จะเอามาให้เป็ดกินได้ เบิ่งเด้อครับนี่ เพราะว่าตรงนี้เฮาก็บ่ได้เอาใส่ คืออาหารปลาดุกนะครับเนาะ ก็ได้ครับผม เฮาบ่ต้องใส่ กับเฮาก็จะหักออกไปอยู่สองอย่าง ก็คือเป็นไอ้อาหารปลาดุก แล้วก็จะเป็นไอ้กากน้ำตาล เฮาบ่ต้องใส่ครับ ตรงนี้คือเฮาเอามาให้เป็ดเฮานี่ นี่มาเบิ่งครับ มาให้เป็ด เป็ด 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 นี่ มาพี้ครับ เฮาเบิ่งข้างใน นี่ครับ เดี๋ยวจะเอามาให้เป็ด เป็ด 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 นี่ มาเทไว้เพิ่นเลย ว่าเป็ดเฮาสิมากินบ่ครับ นี่ครับ ถามมาเบิ่ง มาเบิ่งเลย พู้น เบิ่งครับพี่น้อง นั่น เข้าไปเบิ่งใกล้ๆเลยครับเฮา นี่ครับ เป็ดเฮาก็สามารถกินได้ กินได้เทิงเป็ด ได้เทิงปลา เป็นอาหารลดต้นทุน แต่ว่าอาหารเป็ดเฮานี่ก็คือ สมก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าเฮาบ่เอาตั้งแต่กากน้ำตาลนะครับเนาะ มาใส่กับอาหารปลาดุก เฮาก็สิมีส่วนผสมก็คือรำหนึ่ง แล้วก็จะเป็นแหนแดง แหนแดง แล้วก็เฮาก็สิผสมเข้าไปอีก นี่ครับ เบิ่ง เพราะว่าเป็ดเฮาก็สิกิน แล้วก็จะเป็นใบไชยา ใบม่อนนะครับเนาะ มีส่วนผสมอยู่ในหั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากง่ายๆก็คือตักแล้วได้รำมาก็เอาแหนแดงใส่ได้เลย นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง เบิ่งหาอาหารให้เป็ดนำแหน่ แล้วก็เฮ็ดอาหารปั้นก้อนนะครับเนาะ ลดต้นทุน พอได้ให้พี่น้องลดต้นทุนไปนำกันครับผม โซนทางนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็คือเฮาเป็นอาหารลดต้นทุน เทิงปลาเทิงเป็ด อยู่นำกันได้ ไก่ก็กินได้เด้อครับเด้อ ตรงนี้ครับผม นี่บ่าวนองก็เฮ็ดอาหารตากแห้งไว้